คุณเคลียร์คะ กลับมาอยู่กับคุณลำพรเถอะนะคะ ตอนนี้รอบตัวคุณลำพรมีแต่พวกหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น ไม่มีใครรักคุณลำพรจริงๆอย่างคุณเคลียร์เลยสักคนเดียว คุณลำพรเองเขาก็คงรู้ ถึงได้เครียดเป็นลมตกบันไดแบบนี้ไงล่ะคะ
แล้วนี่พ่อแม่พี่ชาเขาหายไปไหนกันอะ
พอคุณลำพรหลับไปเขาก็กลับไปกันหมดแล้วล่ะค่ะไม่มีใครอยากเฝ้าคุณลำพรเลยสักคนนึง คุณลำพรคิดถึงคุณเคลียร์มากนะคะ ตอนอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้พูดถึงใครเลย นอกจากให้หนูไปตามคุณเคลียร์มานะคะ
เคลียร์
คุณ ลำพร คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ ให้หนูตามหมอให้ไหม
ฉันไม่อยากได้หมอ ฉันอยากได้แกคืน แกกลับมาอยู่กับฉันนะเคลียร์
คุณพยาบาลครับ
คะ มีอะไรให้ช่วยคะ
ผมมาเยี่ยมลำพร เพื่อนผมที่นอนอยู่ห้องนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่าเขาเนี่ยเป็นลมตกบันได ไม่รู้ว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างแล้วคุณหมอให้นอนพักที่นี่กี่คืนครับ
ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณหมอให้นอนพักกี่คืน ถ้ายังไงเดี๋ยวจะลองเช็คให้นะคะ
ครับ อาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อาการของคุณลำพรตอนนี้คุณหมอบอกว่า
คุณสะดง
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
ค่ะ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ก็มารับเธอไง นี่เยี่ยมลำพรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ดี งั้นก็กลับได้ไป
หนูจะขอกลับมาอยู่กับคุณลำพรนะคะ
ลำพรไล่อาชาวจากบ้านแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
ถ้าลำพรยังไม่ไล่อาชา ฉันก็ไม่ยอมให้เธอกลับไปนอนที่นั่น
หนูถามจริงๆเถอะค่ะ ที่คุณอยากให้คุณลำพรไล่พี่ชาออกจากบ้าน เป็นเพราะว่าคุณเป็นห่วงคุณลำพร หรือคุณแค่อยากเอาชนะคุณลำพรกันแน่คะ
ฉันห่วงเธอไง
ถ้าคุณห่วงหนูจริง วันนั้นคุณไม่หลอกให้หนูออกไปเจอกับพี่ชาและให้คุณลำพรมาเห็นหรอกค่ะ
เคลียร์
ถ้าชาตินี้หนูจะหนีพี่ชาไม่พ้น หนูก็จะไม่หนีแล้วค่ะ
ไม่เคลียร์
และเกิดหนูต้องสู้กับความจริงนะคะ หนูก็จะทำให้พี่ชาเขารู้ค่ะว่าเมื่อไหร่ที่หนูพูดว่าไม่ มันก็แปลว่าไม่ ต่อให้เขาอยากตบมือมากแค่ไหนถ้าจิตใจหนูอยู่เหนืออารมณ์ไม่ตบมือไปกับเขา เขาก็จะไม่มีทางตบมือดังหรอกค่ะ
ทั้งที่เธอรู้ว่าที่ที่เธอจะเดินไปนั้นมันเป็นนรกแล้วจะเดินไปหานรกทำไมอะฮะ
ก็เพราะว่าผู้มีพระคุณของหนูกำลังตกอยู่ในนรกทั้งเป็นไงคะ คุณลำพรเจอคนที่คิดถึงแต่ตัวเองมามากพอแล้วค่ะ หนูจะอยู่กับคุณลำพร จะไม่ทิ้งคุณลำพร จะคอยอยู่ข้างๆคุณลำพรค่ะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อ